จ่ายจริงโอนจริงตามตารางการจ่ายเงินกางกระเป๋ารอรับการโอนเงินได้เลยค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงมีการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติจากกรมบัญชีกลางโอนตรงแน่นอนค่ะ ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ถึง 2 รายการ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และใครที่หลายคนรอคอยในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่จะมีขึ้นในวันที่เท่าไหร่ และบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศใช้สิทธิ์ ในส่วนของบัตรคนจนได้ถึงวันที่เท่าไหร่ ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสำหรับการจ่ายเงินครึ่งหลังในเดือนพฤษภาคมยังคงจ่ายเหมือนเดิมตามปกติ 18 พฤษภาคม 2565 นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางยังคงจ่ายตามตารางการจ่ายเงินเลย คือ รายการแรกคือเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ รายการที่ 2 ก็คือเงินคืนค่าน้ำประปานะคะ ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มีข้อแม้ว่าสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนค่ะ ท่านจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินไปท่านจะต้องเป็นผู้ชำระเอง ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ กรมบัญชีกลางโอนตรงผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ ยังคงจ่ายเงินอีก 2 รายการ ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ส่วนใครที่สอบถามในเรื่องของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะ ในส่วนของกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดเรื่องนี้ว่าจะมีการลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมค่ะ แต่คนที่ใช้จ่ายบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ายังคงใช้สิทธิ์ได้นะคะ ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคปกติ 200-300 บาท ยังใช้ได้ถึงเดือนกันยายน 2565 เพื่อรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ